สรรพยาชัยนาทมีเรือผีหลอก คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของเรือผีหลอกกันมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล่าจากวิถีชุมชนคนลุ่มแม่น้ำหรือริมแม่น้ำที่ในอดีตนั้นต้องออกหาปลามาเป็นกับข้าวหล่อเลี้ยงชีวิตในครอบครัว ส่วนผมเองนั้นเนี่ยได้ยินครั้งใดก็คิดว่าเรือลำนี้คงมีผีที่หวงแหนเรือของตนเองเข้าใจผิดถนัดเลยนะครับ เรือผีหลอกเป็นความหัวใสหรือที่เรียกกันว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนลุ่มน้ำที่คิดหาวิธีหลอกปลาให้กระโจนเข้ามาในเรือโดยไม่ต้องออกแรงทอดแหลงข่ายปักเบ็ดจึงนำเรือที่ใช้หาปลาหรือใช้เป็นพาหนะในชีวิตประจำวันอยู่แล้วจำนวน2ลำโดยเรือลำหนึ่งทำหน้าที่เป็นผีหลอกปลา ด้วยการหาไม้กระดานแผ่นใหญ่ให้มีขนาดยาวพอๆกับความยาวของลำเรือปัจจุบันอาจใช้ไม้อัดหรือแผ่นวัสดุใดก็ได้ทดแทนจากนั้นนำสีขาวมาทาให้ทั่วเรียกว่าให้ขาววาบไปเลยนะครับแล้วนำไปติดตั้งให้มีความลาดเอียงที่ด้านใดด้านหนึ่งของลำเรือลองจินตนาการตามนะครับส่วนจะติดไว้ด้านซ้ายหรือขวาของเรือก็ขึ้นอยู่กับความถนัดในการพายหรือขับเคลื่อนเรือของแต่ละคนเพราะแต่ละคนถนัดขวาซ้ายไม่เหมือนกันนะครับจากนั้นก็นำตะข่ายที่มีขนาดความสูงพอสมควรไปขึงไว้อีกด้านหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับด้านที่ติดแผ่นไม้สีขาวเหมือนขึงเน็ตสนามแบดมินตันหรือเทนนิสต่างกันเพียงแต่ขึงอยู่บนเรือเวลาที่ปลากระโจนขึ้นเรืออาจมีปลาบางตัวมีแรงเยอะกระโจนแรงเกินไปก็จะไปกระดะหรือชนตะข่ายก็จะไปกองรวมกันอยู่ในท้องเรือส่วนเรือลำที่สองจะนำมาผูกติดหรือโยงกับเรือลำแรกขนาบให้ค่อนไปทางท้ายเรือหรือทำหน้าที่เป็นฝีพายหรือติดเครื่องยนต์ขับเคลื่อนให้เรือผีหลอกดำหน้าวิธีหลอกปลาส่วนใหญ่จะเริ่มขึ้นช่วงฤดูน้ำหลากคืนเดือนมืดชาวบ้านก็จะนำเรือผีหลอกออกไปจับปลาโดยจะวิ่งใกล้ๆตลิ่งหลอกให้ปลาที่กำลังนอนพักอยู่เห็นสีขาวที่ทาแผ่นไม้หรือวัสดุสีขาววาบวาบแวบแวบข้างเรือก็จะตกกระจายกระโจนขึ้นเรือแล้วก็ไปนอนดิ้นกองรวมกันอยู่ในท้องเรือนี่แหละครับเรือผีหลอกของจริงถ้าอยากชมจริงๆที่สรรพยายังพอมีให้ชมนะครับแต่ต้องติดต่อก่อนล่วงหน้าเพราะวิถีชีวิตและฤดูกาลเปลี่ยนมากน้ำท่าในแม่น้ำเหือดแห้งหมดถ้ามาฤดูน้ำหลากยังพอเห็นชาวบ้านบางคนออกหาปลาด้วยเรือผีหลอกหรือจะให้สาธิตให้ชมก็ติดต่อผ่านทางเทศบาลตำบลสรรพยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทโทร 056-499-134-5